สรุปข่าวร้อนวอลเลย์บอลหญิงรอบสัปดาห์ที่แฟนลูกยางต้องรู้ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข่าวแรก บทสรุปศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะคะสำหรับศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และแชมป์โลกปีนี้ตกเป็นของอิตาลีที่โชว์ฟอร์มสุดแกร่ง เฉือนเอาชนะตุรกีไปในรอบชิงชนะเลิศอย่างสุดมัน สามต่อสอง เซต คว้าแชมป์โลกสมัยที่ สอง ไปครองได้สำเร็จค่ะ ส่วนอันดับ สาม เป็นของบราซิล ที่เอาชนะญี่ปุ่นไปได้ค่ะ ด้านทัพนักตบสาวไทยของเรา แม้จะยุติเส้นทางไว้ที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ก็สามารถจบในอันดับที่ สิบสาม ซึ่งถือเป็นผลงานดีที่สุดเทียบเท่าประวัติศาสตร์ พร้อมได้รับคำชมล้นหลามในฐานะเจ้าภาพด้วยค่ะ ข่าวต่อไป ประเด็นร้อนจากเวียดนามที่กระทบทั้งวงการ มาต่อกันที่ข่าวใหญ่ในอาเซียนค่ะ หลังจาก FIVB ตรวจพบว่าดังที่ฮองนักตบ ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนาม ไม่มีคุณสมบัติลงแข่งในประเภทหญิง ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม หรือ VFV ได้สั่งลงโทษขั้นเด็ดขาดคือ แบนตลอดชีวิตจากการแข่งขันทุกรายการในประเทศค่ะ ทาง VFV ยอมรับว่านี่คือความผิดพลาดในกระบวนการคัดกรองของตนเอง และเป็นบทเรียนราคาแพงที่ต้องเร่งแก้ไข เพื่อลดแรงกดดันมหาศาลจากแฟนกีฬาในประเทศ และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาในสายตาของ FIVB ด้วยค่ะ แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ เพราะมันได้ส่งผลกระทบโดยตรงไปยังผู้เล่นดาวดังของทีมชาติชุดใหญ่ อย่างตู้เย็น หรือเหงียนทีบิกเตวียน ที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกตั้งข้อสงสัยมาตลอด ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือ ก่อนศึกชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาไม่นาน ตู้เย็นได้ตัดสินใจถอนตัวออกจากทีมชาติ ซึ่งหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าเป็นการหลีกเลี่ยงแรงกดดันและการถูกตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นนั่นเองค่ะ และเพื่อตอบทุกข้อสงสัย VFV จึงได้ประกาศมาตรการใหม่ โดยจะเริ่มใช้การตรวจยีน เอส อาร์ วาย ที่เป็นมาตรฐานสากลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป ซึ่งหมายความว่านักกีฬาทุกคน รวมถึงตู้เย็น หากต้องการกลับมารับใช้ชาติก็ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบใหม่นี้ทั้งหมดค่ะ เรียกได้ว่ากรณีของดังที่ฮองเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ VFV ต้องปฏิรูปทั้งระบบเลยทีเดียวค่ะ ข่าวที่ สาม ส่งกำลังใจให้นักตบสาวไทย ข่าวนี้ทำเอาแฟนเป็นห่วงนะคะ เมื่อห้านักตบสาวไทยที่ไปเล่นลีกอาชีพในเนปาล ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ความไม่สงบ ทั้งการประท้วงและเหตุเพลิงไหม้โรงแรมที่พัก แต่ข่าวดีที่สุดคือทุกคนปลอดภัยและเดินทางกลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ โล่งอกกันไป ข่าวสุดท้าย เรื่องราวน่ารักจากไทยแลนด์ ปิดท้ายด้วยรอยยิ้มค่ะ หลังจบการแข่งขัน นักกีฬาจากหลายชาติ โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ต่างโพสต์ภาพและข้อความแสดงความประทับใจต่อประเทศไทย ทั้งบรรยากาศการเชียร์และวัฒนธรรม โดยเฉพาะภาพทีมญี่ปุ่นที่พากันใส่กางเกงช้าง โพสต์ท่าสุดน่ารักก็กลายเป็นไวรัลที่สร้างรอยยิ้มไปทั่วโลกค่ะ บอกเลยว่าไทยแลนด์ได้ใจไปเต็มๆค่ะ และโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทย เป้าหมายต่อไปคือการป้องกันแชมป์ซีเกมส์ในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นี้ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ และที่สำคัญคือประเทศไทยของเรารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ โดยจะจัดขึ้นที่กรุงเทพ ชลบุรี และสงขลาค่ะ ส่วนตารางแข่งรายวันและผลการจับสลากแบ่งสาย รอประกาศอีกทีนะคะ ติดตามกันให้ดีเพื่อส่งใจเชียร์สาวไทยคว้าแชมป์บอลถังบ้านเราไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ